สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงความรักนะคะโดยพี่ฮันนี่นะคะ ก็จะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะในการดูดวงความรักเป็นไพ่สีชมพูนี้ค่ะ ซึ่งพี่ฮันนี่ดูนะคะก็จะเป็นการดูแบบลัคนานะคะก็คือลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีใดนะคะให้ดูตามราศีนั้นแต่สำหรับท่านที่ไม่รู้ลัคนานะคะก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะว่า คุณเกิดในช่วงราศีไหนก็สามารถมาดูได้เช่นกันแต่ว่าความแม่นยำก็อาจจะไม่เท่ากับดูในแบบของลัคนาเนาะ ต้องเรียนให้ทราบว่าบางทีเวลาพูดเนี่ยก็อาจจะติดว่าคนที่เกิดลัคนาราศีนั้นนี้คนที่เกิดราศีนั้นนี้ก็ขอให้เข้าใจตรงกันนะคะว่าดูตามแบบลัคนาเป็นหลักแต่ถ้าไม่ทราบจริงๆก็สามารถดูในแบบราศีได้เช่นกันนะคะสำหรับคนที่สงสัยว่าลัคนากับราศีนั้นแตกต่างกันอย่างไรนะคะก็มีอาจารย์หลายท่านนะคะได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะคะก็สั้นๆง่ายๆก็คือในเรื่องของลัคนานั้นมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับ วันเวลาเกิดด้วยนะคะที่จะมาคำนวณเป็นลัคนานะคะบางคนอาจจะเกิดในช่วงเดือนเมษายนก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นคนราศีเมษนะคะก็ต้องอาศัยดูเวลาเกิดประกอบด้วยนะคะก็สามารถดูได้ทาง YouTube นะคะอันตรงจุดนี้นั้นพี่ฮันนี่ก็ไม่ได้พูดไว้นะคะแต่ก็จะมีอาจารย์หลายๆท่านเนี่ยได้อธิบายไว้แล้วนะคะตอนนี้เรามาดูดวงความรักกันนะคะประจำเดือนสิงหาคม ค่ะดวงความรักของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะประจำเดือนสิงหาคม 2564 นะคะ เดี๋ยวพี่ฮันนี่สับไพ่สักครู่ ดวงความรักของชาวลัคนาราศีกันย์จะเป็นยังไงนะคะ โอ้ใบแรก Hierophant นะคะ ใบที่2 Ace of Cups นะคะ เดี๋ยวค่อยบรรยายดีกว่า นะคะ ได้ไพ่ดีทั้งนั้นเลย นะคะจะมีไพ่ไม่ดีด้วยนะต้องบอกกันตรงๆนะคะว่ามีทั้งไพ่ดีแล้วก็ ไพ่ไม่ดีด้วย นะคะ ต้องเรียนให้ทราบก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยลักษณะนิสัยของคนลัคนาราศีกันย์เนี่ย ก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ตามราศีน่ะ กันก็คือผู้หญิง ก็อาจจะลักษณะนิสัยเป็นคนอ่อนโยนแล้วก็ อ่อนไหวในทางความรู้สึกบ้าง นะคะนะ ให้นึกถึงผู้หญิงสาวๆสวยๆเรียบร้อยประมาณนั้นนะคะนะลักษณะของคนราศีกันย์ก็จะเป็นคนที่ค่อนข้าง อ่อนไหวทางความรู้สึกอะไรประมาณนั้นนะคะนะ อ่อนไหวนะแต่ไม่ได้อ่อนแอนะต้องบอกก่อนนะคะนะ ถ้าดูตามหน้าไพ่นะคะความรักของชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยนะ ใบแรกขึ้น The Hierophant แล้วก็จัดว่าเป็นไพ่ดี นะคะเป็นไพ่ดีนะใบที่2เป็น Ace of Cups โอ้โหดีมาก นะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าดูตามหน้าไพ่โดยรวมเนี่ย ก็คือ ความรักนะถามว่ามันดีไหมมันดี แต่อย่างที่พี่ฮันนี่บอกว่าเมื่อกี้มันมีไพ่ที่ ไม่ดีขึ้นเนี่ย ซึ่ง ผลจากไพ่ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวจะกล่าวต่อไปนะมันทำให้คุณเนี่ยกลุ้มใจมากในเรื่องนี้นะคะนะซึ่งโดยบุคลิกลักษณะนิสัยเดิมของคนราศีกันย์เนี่ยก็คือจะเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวอยู่แล้วด้วย นะคะนะหรือว่าถ้ามีใครมากระทบหรือมีใครมาพูดอะไร สักนิดนึงที่มันตรงกับสิ่งที่เราวิตกกังวลเนี่ยมันก็ คล้ายๆเหมือนว่าไปกันใหญ่ ไปกันใหญ่ ก็คือแบบ เขามาจุดประเด็นนิดนึงก็คือแบบอาจ้ะ ไปถึงนู่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็เป็นคนที่ค่อนข้างลักษณะคิดมากสักนิดหนึ่งนะ ยิ่งถ้าใครมาพูดหรือว่ามาเอ่ยอะไรที่มัน เข้าเขามาในทางในสิ่งที่เรากังวลอยู่แล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราคิดไปถึงนู่นเลย ได้นะคะซึ่งช่วงนี้มีเรื่องให้คุณวิตกกังวลค่ะ นะดูตามหน้าไพ่วิตกกังวล ซึ่งเรื่องที่ทำให้คุณวิตกกังวลนั้นนะคะต้องบอกเลยว่า มีคนมายุ่งกับคนรักของคุณ ตั้งใจฟังให้ดีนะมีคนมายุ่ง ไม่ได้แปลว่าคนรักของคุณไปกับเขาหรือไม่ไปหรืออะไรนะ สิ่งที่ทำให้คุณวิตกกังวลคือมีคนมายุ่งกับคนรักของคุณในกรณีที่คุณมีคนรักอยู่แล้วหรือว่ามีคนที่เล็งๆกันไว้ เรียกได้ว่ามีตัวเอกของเรื่องอยู่นะว่างั้นเถอะเนาะคือคนที่มีคนคุยๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคนที่เป็นคู่กันแล้วเนี่ยนั่นแหละมันจะมีคนมายุ่งกับคู่ของคุณนะอ่ะว่ากันง่ายๆแบบนี้บางคนอาจจะแบบเอ้ายังไม่ได้เป็นแฟนกันก็ขอให้เข้าใจตรงกันว่าเวลาที่บอกว่านะมีคนมายุ่งนะมันอาจจะมีคนมายุ่งกับตัวเอกของเรื่องของคุณนั่นแหละค่ะนะมันก็เลยทำให้คุณเกิดความวิตกกังวลนะ ต้องย้ำกันอีกว่าไม่ได้แปลว่าคู่ของคุณจะไปหรือไม่ไปหรืออะไรเรายังไม่ได้พูดถึงจุดนั้นโอเคนะเราพูดถึงว่าคุณกังวลว่ามีคนมายุ่ง พอมีคนมายุ่งจะทำให้คุณรู้สึกแบบ ฉันก็วิตกกังวลแล้วมันก็เรื่องปกติไหมเนาะ มีคนมายุ่งกับคนของเราเราก็รู้สึกว่าโอ้ ก็กังวลอยู่จุดนึงล่ะ ก็กังวลว่าต่อไปมันจะเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย อาจจะกังวลว่าเขาจะไปไหมหรือว่าเขาทำสำเร็จหรือยังหรืออะไรประมาณนี้นะบางอย่างเนี่ยจริงๆนะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าไพ่นะคะอยากจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าเพื่อนน่ะบางทีก็คือแบบเคยเจอแบบ มีคนมายุ่ง แต่คู่เขาไม่ได้สนใจอะไรหรอกเขาไม่รู้ด้วยซ้ำแต่ไอ้คนมายุ่งนี่มันก็พยายามสูงอะไรอย่างเงี้ยส่วนคนทางเราเนี่ยทางเพื่อนเนี่ย ก็ ก็วิตกกังวลวิตกจริตไปแล้วโอ๊ยตายแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบ แย่แล้วประมาณนี้แต่ว่าคู่ก็ยังไม่รู้เรื่อง อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเรื่องที่เข้ามาในความรักในช่วงนี้ค่ะของคน ลัคนาราศีกันย์เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ว่ามีคนมายุ่งกับคู่ของคุณ นะ มีคนมายุ่งกับคู่ของคุณทำให้คุณเกิดความวิตกกังวลอย่างมากถามว่าเขาเอาไปได้สำเร็จไหมหน้าไพ่ไม่ได้บอกว่าเอาไปได้สำเร็จบอกเลยว่าหน้าไพ่คือคู่ของคุณก็ยังอยู่กับคุณ แต่ไอ้เรื่องข่าวสารต่างๆนี่แหละค่ะ ข่าวสารที่มันกระเด็นมาเข้าหูคุณอ่ะมันอาจจะทำให้คุณแบบโอ้ยตายแล้วอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าคุณก็ยังมีความวิตกกังวลในด้านอื่นเช่นวิตกกังวลเรื่องหน้าที่การงานเรื่องการเงินเนี่ย คุณมีความวิตกกังวลอยู่เดิมอยู่แล้วนะมันเลยทำให้ว่าโอ้โหมีปัญหาเรื่องความรักเข้ามาเนี่ย ก็ย้ำอีกนะปัญหาเรื่องความรักคือปัญหาว่ามีคนมายุ่งปัญหาเขายังไม่ได้ไปเลย มันเลยทำให้แบบ โอ้ย คือแบบหนักหนาสาหัสอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนี้ก็คือประเดประดังเข้ามาประมาณนั้นนะคะนะซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยเนี่ยขอพูดสักนิดหนึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ ดาวพฤหัสเดินไม่ดีก็คือดาวพฤหัสถอยหลัง ก็คือ ก็จะส่งผล โดยภาพรวมนะต้องบอกก่อนว่าพี่อันนี้ไม่ได้ ดูใครคนใดคนหนึ่งนะอันนี้เรียกว่าดูภาพรวมก็หมายถึงว่า ศีลธรรมอะไรอย่างเงี้ยมันจะถอยหลังถดถอยลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาข่าวสารอะไรที่มันมาแบบเหมือนโอ้ยเขามีคนมายุ่งกับคนของเราเราก็จะรู้สึกแบบว่าโอ้ตายแล้วแล้วก็ ในช่วงที่ศีลธรรมมันไม่ค่อย work เนี่ยช่วงเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าคนที่ทำอะไรที่มันไม่ค่อยดีอ่ะ เราก็มักจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมคนที่ทำอะไรไม่ดีแล้วทำไมเขาถึงได้ดีอ่ะเขาถึงได้โอเคเขาถึงได้มีความสุขบางทีมันก็น้อยเนื้อต่ำใจเนาะอะไรประมาณนี้อันนี้พูดรวมๆทุกราศีนะคะทีเนี้ยพอเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์เนี่ยมันเป็นอารมณ์นี้เนี่ยแล้วยังมีคนมายุ่งกับคนของเราอีกเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลมาก นะคะนะ เหตุการณ์มันจะเป็นในลักษณะนี้นะคะแต่ก็ไม่ต้องกังวลไปจริงๆแล้วคู่ของคุณนะก็ยังอยู่กับคุณนะเอาดูตามหน้าไพ่เนี่ยขึ้นตั้งอะไรนะ10ถ้วยนะ ฮะแล้วก็ติดตัวเนี่ยไพ่ติดตัวเป็น Ace of Cups เนี่ย ดีแล้วดีอีก แต่จริงๆปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือความคิด แล้วก็ คนที่มันเข้ามาแค่นั้นแหละนะอันนี้มันทำให้วิตกกังวลสูงเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเขาเอาไปได้ไหมเขายังไม่เอาไปได้นะสำหรับเดือนสิงหาคมนี้ พี่อันนี้ไม่ได้ดูไกลไง <laughs> ก็ดูประมาณเดือนนี้ถามว่าเดือนนี้เอาไปไหมเอาไม่ได้ละค่ะนะเดือนนี้เขาก็ยังอยู่กับเราอยู่นะในเดือนถัดๆไปเดี๋ยวค่อยๆดูกันต่อไปไม่ได้แปลว่าเขาจะเอาไปได้หรือไม่ได้ก็ยังไม่ได้ดู นะเอาเป็นว่าเดือนนี้เนี่ย <laughs> ก็ไม่ได้เอาไปได้นะคะนะความรักของคุณสดใสแจ่มใสอยู่เพียงแต่มีเรื่องให้วิตกกังวลก็คือมีคนที่อาจจะมายุ่งกับคนของคุณ อ้าวแล้วสำหรับคนที่ไม่มีใครเลยอะ ทีนี้เนี่ยสำหรับคนที่ยังไม่มีใครเลยเนี่ยมันอาจจะมีคนเข้ามา แต่คนที่เข้ามาเนี่ยค่ะ มันดันมีเจ้าของแล้วมันดันมีเป็นตัวเอกของใครเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่แล้วนะทีเนี้ยปัญหาคือเราอาจจะไม่รู้หรือว่ามารู้ทีหลังเนี่ยมันทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะเอาจริง แหมอยู่ดีๆเปิดหาเรามาสวยเชียวถูกไหมเปิดหาเรามาสวยโอ้โหกำลังดี อ้าวมีแฟนแล้วเหรอหรือว่าอ้าวมีคนคุยอยู่แล้วเอ๊ะหรือคุยหลายคน ความรู้สึกในใจเรามันก็จะแบบ อะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ยซึ่งอย่างที่บอกค่ะลักษณะนิสัยของคนราศีกันย์ถามว่าเป็นคนที่ค่อนข้างนะ วิตกกังวลแล้วก็อ่อนไหวทางความรู้สึกก็จริง แต่ก็ไม่ได้ยอมไงคือถ้ามันเกิดเหตุการณ์อะไรประมาณนี้คือแบบ ก็เสียใจอะเสียใจอะแต่ก็ move on โอเคไหม แต่มันเสียใจไง มันก็เลยทำให้แบบ ทำไมจะต้องมายุ่งกับเราหรืออะไรประมาณนี้ก็แนะนำว่าถ้ามีคนเข้ามาก็ให้ดูให้ดีนะคะต้องบอกก่อนว่าพี่ฮันนี่ก็ไม่ได้ดูเฉพาะตัวนะดูใครคนใดคนหนึ่งบางทีคนที่เข้ามาเขาอาจจะดีก็ได้หรืออีกอย่างหนึ่งขณะนี้ที่เขาเข้ามาหาคุณเนี่ยค่ะเขาก็อาจจะมีใครอยู่ ซึ่งมันก็อาจจะเป็นไปได้อนาคตเขาไปเลิกกันมันก็อาจจะเป็นของเราก็ได้ไหม อันนี้พูดแบบว่าเบื้องลึกจากจิตใจเลย <laughs> นะซึ่งถามว่าไม่ได้แนะนำให้ไปแย่งนะคะต้องบอกก่อนไม่ได้แนะนำให้ไปแย่งแต่ว่าอันเนี้ยพูดไว้เขาเข้ามาหาเรานะวันนี้นะคะเขาอาจจะมีใครแต่เราก็ไม่ได้ตัดสินใจคบเขาในวันนี้ถูกไหมคะไม่ได้บอกว่า เลิกไปเลยมีคนอื่นอยู่เลิกไปเลย ก็อย่างที่บอกอะค่ะก็สังเกตอาการไปก่อนหรือว่าถ้าเขาก็อาจจะเป็นคนดี ก็ไม่เป็นแฟนก็เป็นเพื่อนก็ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย คือแต่ถ้าเขาเป็นคนไม่ดีก็ไม่ต้องไปคุยโอเคปะ ทุกอย่างที่ตัดสินใจมันก็คืออยู่กับตัวเรานะคะอย่าเชื่อหมอดูให้มันมากนะนี่บอกในฐานะที่เป็นหมอดูว่าอย่าไปเชื่อหมอดูให้มันมากนัก เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ จะต้องตัดสินใจทุกอย่างอะค่ะคือตัวเราเองเรามีข้อมูลเราพิจารณาทุกอย่างที่เราเห็นด้วยตาที่เห็นด้วยความรู้สึกเนาะ นะอย่าเชื่อหมอดูให้มากหมอดูไม่ได้รู้จักคนของเราถูกไหมคะคนที่รู้จักคนของเรามากที่สุดก็คือเราเองหมอดูก็เป็นแค่ไกด์ไลน์เนาะ นะเราก็เอาข้อมูลไปพินิจพิจารณาเท่านั้นเองนะแต่จริงๆอ้าวแล้วมาเป็นหมอดูทำไมเนี่ย <laughs> ก็ การดูดวงชะตาการดูหมอแบบนี้นะคะ จริงๆทัศนคติของพี่ฮันนี่ก็คือเป็นการดูเพื่อเป็น guideline นะเป็นคำเตือนว่าอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตหรือว่าเป็นการหาคำตอบว่าจริงๆแล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์หรือว่ามันเกิดความทุกข์เกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะมีหนทางแก้ไขปัญหาอะไรบ้างแล้วเราก็เลือกใช้เอา นะคะนะสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์นะคะก็โดยสรุปนะคะอย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้คนมีคู่ก็อาจจะมีคนมายุ่งกับคู่ของเรานะก็ ทำให้คนวิตกกังวลเนาะขอให้ใจเย็นๆนะคะนะไม่ได้แย่อย่างที่คิดหรอกเนาะเพียงแต่ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องให้เราคิดหลายเรื่องแล้วเราก็เลยคิดมากส่วนคนที่ ยังโสดอาจจะมีคนเข้ามาก็ให้ดูให้ดีว่าเขาโสดจริงหรือเปล่าประมาณนี้นะคะราศีกันย์ค่ะ